เป็นรอยเท้าเสือ
Temple pavilion.
Ja.
Jag tänker ett större
Ja. Thai-paviljongen, det vet vi vad den är, men vi kan.
ทุกคนอันนี้เป็นที่พักแคมปิ้งของเรานะคะทุกคน สามีไปเอากุญแจตรงนี้เป็นที่ เป็นห้องที่เราจองนะสงสัย บ้านหลังตรงนู้นนั่นแหละคิดว่านะ มันมีอยู่สองสามหลังนั่นแหละเป็นที่เป็นของเรานะตรงนู้นเนาะ ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็น พวกแคมปิ้งหรือว่าเป็นอะไรจะสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวสามีไปเอานู่นสามีไปเอา คิดว่าตัวนี้สวยนะคะทุกคนเนาะสวย อันนี้เป็นห้องใครไม่รู้เนี่ยแหม นี่ค่ะมานั่งซันตาคลอสเนี่ยทุกคนเนาะ สวยงามอันนี้เป็นที่เก็บทิ้งขยะ อันนี้เป็นที่ทิ้งขยะนะคะทุกคนเนาะ ข้างในนั้นจะมีบ้านแล้วก็มีแคมปิ้งมีรถบ้านมีอะไร ชอบรถตู้นะรถตู้บ้านนะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ พี่น้องลงทำ เขื่อนทำไฟฟ้าเนาะ เราจะข้ามสะพานนี้ไปค่ะทุกคน ว้าวสวยงามมากเลยค่ะเห็นไหมลงเขื่อน เขาตรงนี้วิวสวยนะคะทุกคนเนาะเห็นไหมล่ะ วิวสวยมากเลย แต่ตรงนี้เป็นข้ามสะพานเราจะไปทาง ไปแคมปิ้งนะที่พักเนาะไปตรงนี้ค่ะทุกคน เนี่ยหมู่บ้านที่สวยมากเป็นเขื่อนที่ทำไฟฟ้านะคะ เราจะทำไฟ electric เนาะ
อืม
ทำไฟฟ้าเขื่อนทำไฟฟ้าค่ะทุกคน มันอาจจะมีแสงแดดหน่อยนะทุกคนเนาะแต่มันไม่เหมือนเมืองไทยจะจอดรถไปถ่ายไม่ไป เข้าไปใกล้ๆไม่ได้ค่ะทุกคนนะเพราะว่ามัน เนี่ยเราจะไปที่โอ้บ้านนี้สวยมากเลย เนาะแต่ว่ามันมีแสงแดดกระทบทุกคน
Där har
สวยมากไม่สวยมากก็อย่าว่ากันนะคะทุกคน บรรยากาศเราจะไปตรงนี้แล้วนะทุกคนเนาะนี่ค่ะที่เราข้ามมาเมื่อกี้นั่นนะโอ้รถก็ไปไวเกิน เราก็จะไปที่พักกันอยู่ตรงนี้ ที่พักเราไปอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็โม่ซองเอานั่นแหละทุกคนคิดว่า ตรงนี้ไหม
Jaha, in
เลย
Den kanten.
ไหนแคมปิ้งอยู่ไหนล่ะ ครับทุกคนเราจะเข้าในซอยเนี่ยเขาปักธงอยู่เนี่ยปักธงต้อนรับอยู่เนี่ยธงไม่รู้กี่ชาติ บ้านเราก็สวยน่ารักนะตะปุตะปี้นะ ติดน้ำสวยนะ ทุกคนวิวสวยไหมเอ่ย สวยงาม มีเขากระหย่อมกระหย่ำด้วยนะคะ ทุกคนเรามาถึงที่จุดพักรถเนาะ ไปพักข้างทาง เขาทำเก้าอี้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มีแม่น้ำอยู่ข้างล่างนะสวยอันนี้เขาเขียนว่าอีสั่งเจ้า นี่ค่ะ อ๋อเขาเขียนที่ท่องเที่ยวว่าหินสมัยก่อนนะทุกคนเนาะ หินอ่อนลายหินอ่อน แล้วก็ นี่เขาทำเอาเองคิดว่านะ ลายหินนะทุกคนเนาะ มันสวยงามมากเลยค่ะเลยจะไปทางนู้นเนาะ ไปซีวิวสักหน่อยรถจอดอยู่โน้นบอกให้นางลงมาดูอันนี้นางก็ไม่มาเนาะ แม่น้ำสวยงาม ว้าวสวยมากเลยค่ะ มีรถ10 ล้อผ่านด้วย ตอนนี้เขาเขียนว่าอะไร โอ้ยตายซูเปอร์สั่นเลย อ๋อ พี่น้องเราถึงที่พักแล้ววันนี้เราจะมีที่ถ่ายสวยๆให้พี่น้องดูเนาะ วิวสวยมากเลยค่ะอันนี้จะเป็นที่พักของเรานะคะทุกคนเนาะนี่ค่ะ อันนี้เป็น ที่พักของเรา โอ้ยตายมือสั่น ทุกคน เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะทุกคนเนาะ เราก็มาถึงที่พักนี้ข้างล่างนั้นเป็นน้ำเนาะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคนเนาะ วิวสวยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะห้องพักเรา มันมีหนึ่ง มันมี หนึ่งหลัง สอง สามสี่ห้าหกมีหกหลังนะที่พักเนาะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่า ข้างในมีอะไรมั่งเนาะ นี่ค่ะมีเขียนป้ายบอก นี่นะของเราเยอะหรือไม่เยอะนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะของเราเยอะไหม นี่ค่ะ ขนมาเหมือนจะย้ายบ้านเลยทุกคน มีโซฟาด้วยนะเดี๋ยวพี่ตาจะนอนจองตรงนู้นเนาะ ให้ผัวนอนตรงนี้นะ ผัวอันมิน อยู่กับหน้าต่างมันจะเย็นๆ ห้องละมีห้องละ4 คนเดี๋ยวก็ห้องกว้างมากเลยครับ เดี๋ยวตอนไปตอนนั้นห้องไม่ค่อยกว้างขนาดนี้นะทุกคนเนาะเราเพิ่งมาถึง นี่ชุดเราจะใส่ไปงานพรุ่งนี้ เพราะว่าอันนี้เรา เพิ่งเตรียมของนะมีห้องครัว ห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะเพราะว่าแบบนี้มันจะมีห้องน้ำอยู่ตึกตรงนู้นนะสีแดงๆตรงนู้นเนาะ เราเดินไปก็ไม่ไกลหรอกมันมีห้องอาบน้ำมันมีห้องน้ำแล้วก็มันมีห้องน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับทุกคนวิวมันก็สวยงามนะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยว <laughs> เตรียมอะไรมาบ้างทุกคนของกินเพียบเลยค่ะทุกคนเนาะเห็นไหมล่ะ ของกินเพียบเลย อันนี้มีหม้อมีไหมีต้มกาแฟนะ อันนี้ก็มีช้อนมีโต๊ะ เหมือนแคมปิ้งนะทุกคนแคมปิ้งแต่มัน เราจองมาแบบนี้นะทุกคนเนาะ สวยงามนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะลาเซ่
สวัสดีครับ